สวัสดีคะ
สวัสดีครั่บ เอาวันนี้เราจะมาเล่าอะไร
ชอบซีนไหนเป็นพิเศษ
ซีนไหนที่พี่ชอบเป็นพิเศษเหรอ
อืม
พี่ชอบนั่งรถ นั่งรถหมาดูเมือง
อุ้ยเออว่ะพี่จริงๆพี่ก็ชอบวันนั้นเหมือนกันพี่ก็ชอบวันนั้น
ใช่ใช่พี่มีรูปที่พี่ถ่ายให้พี่ด้วยเยอะมาก
แล้วหนูก็มีรูปที่พี่ก้าวถ่ายให้หนูเหมือนกันค่ะ
ๆคือเป็นการนั่งรถม้าครั้งแรกของผมเลยแล้วก็ได้นั่งในตัวเมืองแบบสวิตอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นภาพที่แบบประทับใจมากๆแล้วก็คุ้มค่ามากๆสำหรับผม
อืม อืม
บอกเลยสำหรับพี่อ่ะ
จริงๆอ่ะเอาพูดตรงๆนะหนูอ่ะลืมซีนนี้ไปแล้วแต่พอพี่ก้าวพูดขึ้นมาหนูรู้สึกว่าเออฉากเนี้ยก็เป็นฉากที่หนูประทับใจเหมือนกันเพราะว่า
อืม ลืมไงถ่ายกับพี่ทุกซีนไหนลืมหมดเลย
ไม่ลืมไม่ลืมคือมันเป็นซีนที่เรานั่งรถมาเราคือชมรอบเมืองค่ะได้เห็นบรรยากาศได้เห็น
ครับ ใช่
อะไรต่างๆเนาะเออ
แถวๆนั้นก็จะมีแบบว่าภูเขาน้ำแข็งมีคนมาพาราไกลดิ้งตลอดเวลามีสวนสาธารณะมีอะไรแบบแปลกตามากที่ผมไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ใครอาจจะแบบชินแล้วแต่ผมเนี่ยแบบชอบมากๆบรรยากาศนั้น
แล้วก็อีกซีนหนึ่งที่หนูชอบเนี่ยคือเป็นซีนที่ได้ไปกินอาหารพื้นเมืองของคนสวิตอ่า
อ่า ฟองดู
ใช่ฟองด
ฟองดูที่พี่กินไปกินมาแล้วพี่หน้าแดงอ่ะ
ู ใช่มันเป็นเพราะว่าเหมือนเขามีแอลกอฮอล์ในนั้นเนาะ
<laughs> ตอนแรกพี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมพี่แบบเริ่มพูดมากขึ้นวะสักแป๊บพูดไปพูดมา
เราพูดมากอยู่แล้วหรือเปล่า
เออ เราใช่ปะ
ไม่พี่ก้าวหรือเปล่า
เรา
เออโอเคเอาเป็นว่าทั้งคู่ค่ะ
ครับเพราะว่าบนภูเขาเนี่ยเราเล่าบ่อยแล้วเรายังไม่ได้เล่าแบบตัวเมืองอะไรเงี้ย
อือหือ อืม
กระเช้าก็สวย
อ่ะใช
กระเช้ายัง่ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนเลยกระเช้าก็ไม่เคยขึ้นมาก่อนเลยนี่ก็เป็นครั้งแรกขึ้นไปแบบว่าน่าไปนั่ง
ที่เราเอาไปไหว้ปีใหม่ปะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ค่ะล้อเล่น <laughs> คนละกระเช้า ค่ะก็หลังจากที่ฟังเรื่องราวความสนุกของพวกเราไปแล้วอาจจะยังไม่เห็นภาพอยากรู้ว่าจะสนุกขนาดไหนก็ลองไปดูในละครอีกทีนะคะในเรื่อง
อืม ครับ ดวงใจเทวพรหมตอนพรชีวันครับ
ทางช่อง
สามครับ
กด33ค่ะแล้วไปดูกัน
อืม